ออกมาแล้วนะฮะสาวญี่ปุ่นของเราออกมาพร้อมกับอากิกะและเทสน,นะฮะกำหนดปล้ำหนึ่งยกเดินออกมาพร้อมกับพังงาจากยามากุชิประเทศญี่ปุ่นใครริเซนนะฮะถือพังงาแล้วเดินออกมาพร้อมกับเพื่อนสองคน<ส> <c oughs> จะเจอกับสมาชิกของดิริอัลชอดนะครับชาร่าโลแกนปัจจุบันก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะฮะ <S 2> <S 2> <S 2> <S โอเคมา เอาละานะพร้อมหรือยังครับเริ่มได้มาโอ้ยโอ้โคตรเบรเกอร์ไปก่อนเลยทักทายกัดคืมจับไคลริเซนลุกขึ้นมาแล้วก็อุดโดนอาร์มดรกโดยไคลริเซนนะฮะมานี่ออนเฟสล็อกแล้วก็จอเบ,บรกเกอร์ล้มทั้งยืนโ้ย อาล้วจับขาไว้มานี่เกี่ยวลงมาไตเอาจับได้ไม่ได้เว้ยไม่ยอมเกี่ยวลงมาอีกทีนึงโดนบ้างมานี่ทูบโอ้โหทูบสองมือด้วยลุกขึ้นมาเจ๊เราขีบลงไปเป็นดรอปคิกนะฮะอ่าจับขึ้นมา ทุบไม่ได้คะ่ะแาลาต์เราแกนหลบได้มานี่โดนจับลากคอเอาพาไปไหนดีพิงเชือกไว้ก่อนอ่ะน,นอนลงไปอุ้ยกระทือไปที่หน้าโอกโอ้โห,โโหกดทันทีหนึ่งได้ดึงเดียวเท่านั้นชาลาบอกเจ็บจัง <c oughs> นี่บิดหัวเลยนี่เตือนอีกรอบเนึ่งครับว่าอย่าไปเล่นกันท่านี้อันตรายมากๆนะครัคออาจจะหักได้ นะอย่าไปเล่นกันขอเตือนอัดด้วยท่อนแขนล้มลงไปเย่ yeah! <c oughs> เอาเอาละจับปิดแนปแม่เข้ามาข้างในเวทีนะฮะลุกขึ้นมาเอาละขอสู้เพล็กเลยฮะจับสู้เพล็ก <c oughs> แล้วก็กดนับดึงได้ดึงเดียวค่ะ สาราโลกแกนลุกขึ้นมาแล้วทำอะไรจ๊ะเอา้าโดนดรอปคิกไปกหนึ่งทีมัวแต่ยืนงงฮะทำอะไรก็ไม่ทำนะกระทือมานี้เอาละไม่ได้โดนอุ้ยคาลเตอร์ลุกขึ้นมาเอาหลบได้โครสไลน์ล้มลงไปโดยใครรีเซนนะฮะเอาพลิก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 ซะหน่อย จับแขนโอ้โหดึงดึงเลยอันนี้ก็อย่าไปเล่นกันนะฮะอันตารายเหมือนกันอย่าไปเล่นกันเด็ดขาดนะใครที่ทดู <24 S 2> แล้วก็ดูอย่างเดียวพอนะอย่าไปเล่นกันอันตารายสุดๆมานี้จับขึ้นมาเอาละ่ะเดียวคอโอ้โหเอาละ่ะโดนท่าซับม,มิชั i นเข้าไปอยา่างไรดีอ้าวหลุดออกมาได้นี่แน่ล้มลงไปเลย เอาละโลตัว right. แล้วก็อุ้ยจะบูด็อกนะครับไม่ได้นะครับโดนผลักออกไปเอาละรวบเอวแล้วก็เจอบันซูเพล็ก์โตมันเรน์ประธานประยุทธ์จันโออิช <gradually dynam> <warfare> ิโออีชินำมบชาเขียวแล้วบอลลุกขึ้นมาเอาละจับอุ้ยอลาบามาสแลมลุกขึ้นมา เอาผลักออกไปแล้วก็ต่อยเอาเพดเชียใหญ่เลยเพดบอกสู้เขา <laughs> กดหนึง่งได้หนึ่งเดียวนะฮะเอาซาร่าจ,จับไคลรีขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้โดดไตสากาัดไว้เอาแล้วนะเอาไม่ได้ยังไงดีผลักทิ้งออกไปเออเอาต่อยไตไม่ได้โดดเสยตกเวทีลงมา อ้าสองคนนี้วิ่งมาดูวิ่งมาทำไมอ้าวนับหนึ่งแล้วกรรมการเอ้าอยังไงซาร่าจะไปไหนซาร่าเธอจะไปไหนซาร่าเธอจะเดินไปไหนอ้าอาวอากลับบ้านดีกว่าไม่สู้แวงแล้วซาร่าโลแกนบอกไม่เอาแล้วกูไม่สู้แล้วกลับบ้านดีกว่าเอออ้าวล้วคาริเชนเดินตามนะเขาจะเอ้าจะเดินไปสิ้นสุดกันที่ตรงไหนมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ยังไงก็ต้องไปให้ถึงเอ้าเอ้าวมานี่แกจะไปไหนมานี่ขอจับ แบโ็โสเปกฮะฮะจะหนีเหรอกระทืบกระทืบเลยจะรีบหนีไปไหนแม์ยังไม่จบเออปลาไมมมาคุมค่าตัวหน่อยมานี่บิดแล้วก็อรัชเชนเลสสวีปโอ้ยมันหนีกันอย่างนี้ได้ยังไงเออเกมนี้เสียเท่าไหร่ก็ราคาเต็มตอนนี้อยู่ที่พ4 0 0บาทนะฮะถ้าซื้อเป็นเดลูกซีดิชันก็น่าจะประมาณสองพันกว่าบาทแนะนำให้ซื้อตอนลดดีกว่ามัู อ้าวนับเก้าแล้วกรรมาการนับอุ้ยสนับตุวเพล็กโอเคดับเบิลเฮาเอาไปนะคะคู่นี้ <c oughs> โอ้ยจบแบบไม่มีการตัดสินนะครับดับเบิลเฮาเอาโอเคมามาดูแมตต์ต่อไป